ในหัวข้อเรื่องธรรมชาติธุรกิจออนไลน์นะ เดี๋ยวท่านจะได้รับเนื้อหาวันนี้ฮะเนื้อหาเต็มๆนะฮะวันนี้ในเรื่องของธรรมชาติธุรกิจออนไลน์ครับ เรามาเข้าในสู่ธุรกิจออนไลน์ ถามท่านว่าเป็นไงครับธุรกิจออนไลน์ที่ทำมาแล้ว บางท่านอาจจะเข้ามาในเรื่องของการเนื้อหาเข้ามาชมความบันเทิงหรือจะเข้ามาเรื่องของการดู สื่อต่างๆเนาะ ท่านที่สนใจที่จะมีความรู้เกี่ยวเรื่องการทำธุรกิจอะไรฮะ iMoL ยินดีนะฮะวันนี้จะส่งพลังความรู้ให้กับท่านนะฮะเข้ามาเลยครับวันนี้นะฮะ เป็นหัวหัวข้อที่สำคัญมากเลยจะได้รู้ได้เข้าใจเรื่องของธรรมชาติธุรกิจออนไลน์ว่าธุรกิจออนไลน์จริงแท้เป็นยังไงครับเออเหมือนเหมือนธุรกิจข้างนอกไหมนะท่านที่เข้ามาแล้วไม่ทราบว่าตอนนี้ท่านทำประมาณไหนแล้วเออสวัสดีครับคุณเชิญด้วยอังเคิลคุณสุขุมสวัสดีครับคุณสุขุมครับธุรกิจออนไลน์เป็นธุรกิจ ถามบอกว่า หลังจากโควิด สิบเก้า ปี หกสอง จากอู่ฮั่นเข้ามาในเมืองไทยแล้ว เห็นนี้ยังครับเพื่อนเห็นครับ ช่วงจังหวะถดถอยเออเขาเรียกช่วงจังหวะถดถอยของเศรษฐกิจของบ้านเราตั้งแต่ปี หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า มาถึงวันนี้ก็ถือว่านับได้เกือบปีที่สี่แล้วนะฮะปีที่สี่แล้วนะครับเป็น พูดถึงเป็นปรากฏการณ์เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ย้อนหลังไปสามสิบปีเนาะนะผมจะเล่านิดนึง เกิดตั้งแต่มีวิกฤต เกิดขึ้นบนโลก จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยเหมือนกันนะในเรื่องของการประกอบกิจการไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์หรือธุรกิจออฟไลน์ต่างๆจะเกิดขึ้นตลอดต่อเนื่องเลยเนาะจะเล่าให้ฟังย้อนหลังไปสิบ สิบ สามสิบปีเนาะก็คือปี สี่สิบ เกิดต้มยำกุ้งเนาะนะครับอ่าไอลี่สวัสดีครับสอนธุรกิจอะไรก็อ่าเยินเชิญเข้ามาเลยครับนะ จะเกิดขึ้นจะมีจังหวะช่วงการ after shock อ่าไอลี่ก็ทักทายผู้จัดสวัสดีครับอาจารย์ iMoL นะฮะคุณบุญร่วมเข้ารวมแล้วสวัสดีครับคุณบุญร่วมนะครับท่านเห็นหรือยัง มีการถดถอยเศรษฐกิจ อ่า สามถึงสี่ปีอย่างน้อยนะอย่างน้อยนะฮะมีเกิดการ after shock ไม่ว่าจะจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆต้มยำกุ้งปี สี่สิบ จำได้ไหมฮะ ถึงปี สี่สิบสี่ ถึงจะเริ่มฟื้นตัว นะฮะ มาถึง วิกฤตเศรษฐกิจ over supply เขาเรียก hamburger crisis เกิดที่อเมริกาปี ห้าสอง แล้วมาเจอน้ำท่วมปี ห้าสี่ เขาเรียก เกิดวิกฤตซ้อนวิกฤต อ่าเรียกวิกฤตย่อยในเมืองไทยเรา อ่าคุณกันคุณอะไรเอ่ยกัญจนารัตน์ ทักทายผู้จัดสวัสดีครับอาจารย์นะฮะไอรี่ก็ทักทายคุณกัญจนานะฮะ อ่านะฮะแล้วก็ไอรี่ก็ ส่งถูกใจมาท่านเห็นไหมฮะ จะมีการถดถอย นะเกิดการมีถดถอยภาวะเศรษฐกิจชะงักชะลอตัวอย่างน้อย สามถึงสี่ ปีเห็นยัง นะเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของปีห้าสองใช่ไหมมันเจอวิกฤตเศรษฐกิจซ้อมวิกฤตคือประเทศไทยน้ำท่วมปีห้าสี่ก็ถอยยาลากยาวถึงปีห้าหกถึงห้าเจ็ดเห็นหรือยัง อ่ามันเริ่มจะฟื้นพอฟื้นเสร็จไปไงครับพอมาเจอปีหกสองวิกฤต เชื้อโรคระบาดที่อู่ฮั่นปีหกสองเกิดเศรษฐกิจถดถอยอีก สามถึงสี่ ปีนี่เข้าปีปีหกห้าเข้าปีหกหกแล้วเห็นหรือยังฮะนี่คือเศรษฐกิจ มันเป็นธรรมชาติธุรกิจ ถ้าเราเข้าใจเรื่องของธรรมชาติธุรกิจแล้วเราจะ มีการป้องกันเตรียมตัวและจะเข้าใจกับมัน เนาะเข้าใจกับเนื้อว่าธุรกิจมันเป็นเช่นนี้เองนะและผมจะให้ท่านเห็นว่า เราจะอาศัยช่วงไหน เออเอาเป็นช่วงโอกาส มองว่ามันเป็นโอกาสหรือวิกฤตจริงไหมจริงนะถ้าเราเข้าใจว่าธรรมชาติธุรกิจแล้วเราจะได้ป้องกันเราจะได้มีการตระหนัก เอ่อตระหนักแล้วแยกแยะและเข้าใจมันแล้วก็ท่านถึงจะได้มีการป้องกันไว้ก่อนนะอย่างที่คือตอนนี้ปีหกหกแล้ว จากสำนักข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวด้านไหนก็เขาบอกว่า ปีนี้เป็นปี ถดถอยหรือว่าระยะสุดท้ายก็ได้แต่มันจะเกิดการเติบโตขึ้นปีหน้านะฮะปีหน้าหรือปีถัดไปอันนี้เป็นเรื่องกินคาดคะเน เออแต่แล้วอย่างไงปีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง พวกเราเพื่อนๆในที่นี้นะฮะนอกห้องด้วยฮะก็ต้องเตรียมรับมือ เออว่ามันจะเกิดซ้ำไหม เออแต่สถิติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งอดีตมันเกิดขึ้นอยู่แล้วทุกสิบปี ฉะนั้น ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ มีการ สร้างตัวตนกันใหญ่เลยนะตั้งแต่เกิดมีการสร้างตัวตนแบบเริ่มบูมกันตั้งแต่ปีหกห้าสำหรับ TikTok TikTok เนาะ TikTok จริงๆแล้วก็มีการสร้างตัวตนมานานละรุ่นพี่ก็ทำมาตั้งแต่ปี ตั้งแต่มีโควิดเนาะตั้งแต่ปีหกสองแต่ก็ยังไม่ไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ เพิ่งมาเริ่มมีอ่าเริ่มมี เขาเรียกอะไรเริ่มมีทำกันออกมาสร้างกันใหญ่ขึ้นก็เริ่มแต่ปีที่แล้วนะฮะมาถึงปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีช่วงปีทองปีโอกาสสุดท้ายของท่านที่จะทำในเรื่องของการออกมาสร้างตัวตนเนาะผมบอกได้เลยว่า มานี่มาถูกทางนะฮะเออมาเดี๋ยวเข้าเรื่องนะ ธรรมชาติธุรกิจนะฮะเออแล้วอย่างไรล่ะเออแล้วอย่างไรถึงจะให้อยู่ในธุรกิจออนไลน์แบบยาวนาน เออแล้วอย่างไรถึงจะได้อยู่ในธุรกิจออนไลน์สวัสดีคุณตังสตางค์ฮะอ่าสวัสดีครับ ทางไอรี่ก็สอนธุรกิจออนไลน์ก็ตดถูกใจนะยินดีมากคุณอาจารย์ไอรี่เนาะนะฮะเอ่อท่านนี้ก็มีธุรกิจส่วนตัวนะธุรกิจรีสอร์ทเนาะเออก็ถามว่าได้รับผลกระทบเหมือนกันนะแต่เป็นได้รับผลทางทางบวกนะเห็นว่าท่านได้รับผลกระทบทางบวกในเรื่องของลูกค้าเนาะที่เกิดการล็อกดาวน์อันนี้ก็แต่ ทราบเพียงว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฮะเดี๋ยวได้รับผลกระทบทางลบ ก็มีแต่ธุรกิจออนไลน์นะที่ได้รับผลกระทบทางบวกอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ น้อยมากเลยถือว่าน้อยมากเลยนี่ละแล้วเราจะอยู่ยังไงให้อยู่ได้หนาวยาวนาน เออนะนับจากนี้ก็หกหก เอ่อหกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ ผมว่านะอีกห้าปีข้างหน้าแหละ เออมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นห้าปีข้างหน้า และปีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองอีกละถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์อย่างไม่คาดฝัน เกิดมีวิกฤตขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเออเห็นหรือยังแล้วจะทำยังไงให้อยู่ได้ยาวนานนั้นต้องวันนี้ต้องเข้าใจว่าธรรมชาติธุรกิจแล้วเราจะอยู่ยังไงเออเราจะตั้งรับยังไงเนาะสำคัญมากครับ ท่านที่มาทำการสร้างตัวตนเนี่ยถือว่าเป็น ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ท่านเนาะเป็นช่วงที่ว่าการสร้างตัวตนตอนเนี้ย มันเป็นวิสัยทัศน์เออคือมองมองเห็นโอกาสเนาะนะในปัญหาแล้วก็เตรียมตัวเนาะ ไม่งั้นแล้ว พอจะมาสร้างในปีหน้าหรือถอดไปอ่ะมันเป็นเรื่องยากเออถือว่าเรื่องยากเพราะว่าจะมีการแข่งขันสูงนะตอนนี้จีนก็จะเริ่มเห็นว่าจะเริ่มเปิดประเทศแล้วเนาะจะเริ่มเปิดประเทศแล้วเออท่านก็ต้องทำยังไงเนาะ จะเริ่มมีการเขาเรียกสงครามแข่งเอออะไรแย่งลูกตากันเออสงครามแย่งลูกตาเออสวัสดีครับคุณปุ๊นะเออเห็นเนี่ยฮะว่า เราจะจะทำยังไงให้อยู่ในธุรกิจออนไลน์ได้ยาวนานและสำเร็จให้ได้ด้วยให้มั่นคงด้วยเออ นะสำคัญมากเลยนะคุณปุ๊สวัสดีผู้จัดสวัสดีครับอ่า อ่าพี่รันมาแล้วพี่รันก็สวัสดีผู้จัดด้วยสวัสดีครับนะท่านนี้ครับนะ เราต้องสำเร็จให้ได้เราต้องมีความมั่นคงทั้งอารมณ์และความคิดสำคัญ นะ การมาเข้าใจในเรื่องธรรมชาติธุรกิจออนไลน์ ต้องมีความมั่นคง ทั้งอารมณ์และความคิด สำคัญนะเออความคิดอารมณ์สภาพจิตใจท่านท่านต้องมั่นคงนะ ในเมื่อจะเกิดวิกฤตข้างหน้านะไม่ว่าจะปีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งแล้วแต่ที่จะเกิดข้างหน้า นะถึงจะได้อยู่ได้ยาวนานนั่นท่านต้องมีความมั่นคง จดได้จดเลยฮะเออมั่นคงจดได้จดเลยฮะจดได้เลยฮะ มั่นคงทั้งอารมณ์ จดได้เลยฮะเออมั่นคงทั้งจิตใจความคิดอ่าเขียนไว้สามอย่าง ต้องมีความมั่นคงสามข้อนี้ ถึงจะอยู่ในธุรกิจ ออนไลน์ ได้ยาวนาน อ่ามีสมุดจดเลยฮะหัวข้อหลักเลยเดี๋ยวผมจะไล่ไปดูทั้งหมดเจ็ดข้อเนาะ สำคัญฮะเดี๋ยวว่าไอ้สามหัวข้อหลังเนี่ย ต้องมีความมั่นคงทั้งอารมณ์นะจดเลยฮะ สองมีความมั่นคงทั้งความคิด สามมีความมั่นคงทั้งจิตใจ